สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมจ่องบ่าวฟรีสไตล์ก็ได้ครับพี่น้องวันนี้ <coughs> เดี๋ยวขอนั่งก่อนแป๊บนึง นั่งบอกนี่นะพี่น้องมื้อนี้มาอยู่กับบรรยากาศค่ำคืนคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้มากับ ต่อฟรีสไตล์สองคนคือเก่า มื้อนี้มาจับเขียดพี่น้องหาจับเขียด นี่คืออุปกรณ์ห่อแพร่เขียว แค่นี้ละพี่น้อง เพราะว่า บางตอนประมาณ เห็นว่าพี่น้องนะสิเห็นนายกเนาะ ช่วงประมาณ บ่ายสามบ่ายสี่โมงพี่น้องฝนมันตก ตกประมาณตกโดนเติบอยู่ ตกประมาณสองชั่วโมงแหละ ก็เลย พากันมาหาจับเขียด สิมีบ่พี่น้อง มันก็น่าสิมีดอกพี่น้องพ่อได้ปนพ่อได้ออม พ่อมีแห้งสูงงานต่ออยู่ จับหาอยู่หากินเนาะพี่น้องแบบวิถีชาวบ้านอีสานเฮาก็ <coughs> หาอยู่หากินเสียพี่น้อง แบบว่า มันก็สิซอยประหยัดเงินแน่ บ่ต้องซื้อกับข้าวกินจีน่าพี่น้องก็ซื้อกินแน่บ่ซื้อกินแน่เว้นมือไปพี่น้อง เพราะว่าช่วงสถานการณ์ กับบ้านเมืองกับบ่ดีพี่น้อง ออกไปไสมาไสก็ลำบากเอาละพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปจับเขียดเลยพี่น้องรอลุ้นกันเด้อว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้องหาอยู่หากิน มีหมานแน่บ่หมานแน่พี่น้องไปครับ นี่ครับพออะไรตัวนึงครับ จับมา มาบ ต้องอยู่ไกลๆเด้อพี่น้อง ถ้าไป
ได้บ่ล่ะ
ไกลๆมันสิ มาบ
มื้อนี้จับเขียดครับ
มื้อนี้จับเขียดครับพี่น้องเอาได้แล้วไปต่อเฮาไปเอาครับพออีกตัวนึงแล้วครับ ได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันดุดมันดุด
มันดุดบ่ อืม หากินแบบบ้านๆอย่างเดียวครับพี่น้องหากินแบบชาวบ้าน ใส่ละตัวเขียดโอ้ตัวอ้วนเลยพี่น้องนี่ ตัวกำลังอ้วนเลยเอาเก็บครับ นี่พี่น้องมาพอตัวนี้ นี่ครับ มันเลื่อยเลื่อยไปแล้ว นี่พี่น้อง งูหน่อย อันนี้ งูหน่อยพี่น้องมือนี้มาจับเขียดเจองูหน่อย ต้องระวังระวังเลยนะพี่น้องหาอยู่หากินกัน ใส่เกลือบูดใส่อย่างนี้ นั่นพี่น้องไฟเขา ไต่กิโลกันพี่น้องผมมันไต่เขียด นี่ ไฟคนไต่กิโล แต่ผมมาไต่เขียดมือนี้ ได้แล้วบ่ เอามาโชว์เอามาโชว์เนี่ย สิได้หลายปันไดเนาะคืนนี้พี่น้อง เพราะว่าเมื่อตอนแรงฝนมันตกเนาะ ฝนตกพ่อสำนึงนี่พี่น้อง นี่โอ้ ตัวอ้วนเลย
นี่กิโล
หึ กิโลบ่ กิโลบ่ได้เอามื้อนี้ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน มื้อนี้เฮามาจับเขียดพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับ ไปลุ้นกันต่อครับ <laughs> พี่น้องนี่ นึกว่ากบครับนี่ <laughs> กบมีสิว นึกว่ากบไง โอ้ อุตส่าห์เล่งเล่งเล่งมา มื้อนี้มีทั้งคนไต่เขียดมีทั้งคนไต่กิโลพี่น้อง หลายคักทั้งพุ่น ไฟทั้งพุ่นสี่หาดวงบุญ ไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ยนี่พี่น้องสระที่เด็ดเลยพี่น้อง แต่ว่า น้ำบ่ทันแห้งนี่พี่น้องนี่ น้ำมันยังเหลืออยู่ ปีกายนี่สระนี่ที่เด็ดเลย เขียดนี่หลายแห้ง มาปีนี้น้ำบ่ทันแห้งอยู่ พุ่นทั้งพุ่นกับน้ำยังหลายอยู่ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับโอ้พี่น้องเจออีกแล้วครับ นี่พี่น้อง ตัวอันตรายเลยนี่พี่น้อง ตัวกินกบกินเขียดนี่แหละงูเขาเอิ้นงูอย่างนะงูด่างเหเนาะ
งูดังหู
งูด่างเหพี่น้อง เฮียบ่มีพิษต่องูตัวนี้แต่ว่าก็ ระวังระวังกันหน่อยพี่น้อง ยามออก ล่ายามคืนนี่ก็ ใส่เกือบบูทใส่เกือบ ที่มันป้องกันอันตรายได้พี่น้องนี่เอ้ยตัวใหญ่เติบอยู่นี่พี่น้อง เอาเดี๋ยวไปลุ้นจับเขียดกันต่อครับโอ้พี่น้องเจอแนวแปลกๆว่าพี่น้องนี่ พี่
โอเค
นี่พี่น้อง ตุ๊กแกพี่น้องกับแก โอ้ยโอ้ยอย่าเหลียวเบิ่งต่ออย่าเหลียวเบิ่งต่อทางไปทางมันนะครับ
สูดกันเลยเลยนี่
ไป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 ต่อพี่น้อง บ่พอเขียดเว้ย พอแต่แนวแปลกๆเว้ย สิได้เขียดปะเนาะคืนนี้พี่น้องไปดูน้ำกันเด้อครับเจออีกแล้วครับพี่น้อง ไปจับมาอยู่ตรงกองขี้ควายเลยพี่น้องเห็นบ่มันหมูบอยู่ เฮ้ย ไหนวะ
ได้เลย
ได้เลยนี่พี่น้อง <laughs> เขียดจีน่าแม่นบ่เอิ้นเขียดจีน่าหรือเขียดโม
เขียดอีโม่
เขียดอีโมบ่
ที่เขาจับนี่ล่ะ
อ๋อเขียดอีโมเด้อพี่น้อง
แม่น
อย่าเข้าใจกันผิดเด้อ ไปครับเก็บครับ โอ้นี่พี่น้องสระนี่ก็สระที่เด็ดด้วยกันนี่พี่น้อง ปีนี้บ่มีเลยผักบุ้งหลายแห่ง ผักบุ้งเต็มเลยแม่นบ่ โอ้หายากอีหลีพี่น้องหาอยู่หากินนะ เขียดยังหาจับยากมื้อนี้ฝนมันตกหรอกพี่น้องผมก็เลยออกมาจับ ออกมาหาเลาะเบิ่ง ฝนตกประมาณ ได้อยู่ดอกสองชั่วโมงตกประมาณช่วง สี่โมงฮอด ห้าโมงหกโมง เลยออกมาเลาะเลาะเบิ่ง ก็พอได้อยู่ดอกพี่น้องพอได้ออมพอได้ปน พอมีแห้งสู่งานต่อ ไปพี่น้องลุ้นกันเรื่อยๆครับ
นี่นะ
แต่ไฟฝุ่นไฟทางฝุ่นเขาครับเป็นไฟเขาไต่กิโลกันพี่น้อง กิโลก็ไต่ไปแล้วได้มา ได้มาปนแล้วพี่น้องแต่มื้อนี้สิมา ไต้เขียดลองเบิ่ง เห็นฝนมันตกก็เลย ลองหาอยู่หากินเบิ่ง ไปลุ้นกันเรื่อยๆพี่น้องเอาพี่น้องเจอแล้วครับนี่ จับมาโดนเติบแล้วพี่น้องมันก็บ่ค่อยมีดอกช่วงท้าย มีบ่ มีบ่ มีแล้วมันช่วงนี้มันไอ้ เกินยังพี่น้องมันบ่ค่อยเชื่องพี่น้องฝนมันตกบ่หลายปานใด เห็นบ่ นี่แหละพี่น้องมัน
โอ้สีปลาสีเต็มเลย
จับ มื้อนี้จับยากแฮง มีบ่ในเดือนนี่
ตัวนี้นี่
หึ
สองตัวสามตัวมันได้บ่ใบใหม่มัน
เสีไปจับมาสิล่ะ
ใบใหม่มันหลาย
นี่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  นี่นี่เห็นบ่ในไฟนี่ นี่ เห็นในตามันน่ะเห็นบ่ ไฟนี่ แย่งขึ้นไปแย่งขึ้นไปอีก นี่ ลงมาขึ้นไป ลงมา เออนั่น เห็นบ่ แย่ง
กกใหม่
บ่นี่ ขึ้นไป เออ เห็นบ่ ไปจับมา โอ้ยพี่น้องจับยากแห้งช่วงนี้ ฝนมันตกบ่โดนพี่น้อง ฝนมันตก
เขียดเขียว
คำหนึ่งเขียดสีเขียว เขียดตะปาดพี่น้องโอ้ เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปผลกันเลยพี่น้อง สรุปผลงานกันว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้องสิพ่อมีแห้งสู่งานต่อบ่พี่น้องไปครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาบ่หลาย นี่ นี่ซ้ำนี่
พออยู่พอกินเนาะ
ได้ออมหนึ่ง ออมหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงครับกบกบกบ นั่น
โอ้กบ เอามันได้บ่ล่ะ
เห็นบ่ อุ้ยมันมุดแล้วมันมุดน้ำแล้ว โอ้พี่น้องกบก็มีเห็นได้ลูกกระตามันนั่น
แต่ว่าเขียดทั้งพุ่นเลย เขียดเขียดเอาเขียดก่อน
ได้บ่ล่ะ มา มาปิดก่อนเฮาจบแล้วเฮา จังว่ากันเร็วๆ โอ้ยพี่น้องเมื่อกี้ เมื่อกี้กำลังสิปิดคลิปพี่น้อง แย่งไฟไป เห็นกบครับ ได้บ่ สวยเอาเบิ้งเอามาเบิ้ง เดี๋ยวมารอเบิ้งกันพี่น้อง มาปิดคลิปต่อ ปิดคลิปต่อครับเฮา นี่ครับพี่น้องกบใหญ่เมื่อกี้ใส่
ได้แล้ว
โอ้
นี่เขียดสองตัวอยู่ใน
เขียดเต็มไม้เต็มมือพี่น้องเมื่อกี้กำลังสิปิดคลิปเนาะ
มือข่อย
เอาพี่น้อง จังใดก็ปิดคลิปตอนนี้เลยครับหาอยู่หากิน
เอาครับ ได้เวลาได้อ้อมหน่อยแล้วนี่ก็มีแห้งสู่งานต่อ
แมนครับ
เอาครับก่อนที่จากคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมนำด้วยครับ ผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไป